แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดหัวซีซั่นใหม่ได้แบบโคตรส้นตีนสุดๆ หลังโดนคริสตัลพาเลซบุกมาขยี้ขี้แตกคาบ้านไป3-1 โดยรูปเกมที่ปีศาจแดงแม่งครองบอลได้มากกว่าแต่ทว่าหาจังหวะจบแบบเจ๋งๆไม่เคยจะได้เกมรับก็มีปัญหาปีกขวาก็พิการอยู่และนี่คือประเด็นเด็ดๆหลังเกมนัดนี้ที่เราเอามาชำแหละให้ดูกันครับเริ่มจากการจัดทีมโอเลกุนนาโซชากุนซือของแมนยูตัดสินใจใส่ชื่อดอนนี่ฟานเดอร์เบกมิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์ที่เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่เป็นเพียงแค่ตัวสำรองและก็เลือกใช้ 3 กองกลางเป็นบรูโน่ เฟร์นันเดส สกอตแม็กโทเมเนและก็พอล ป็อกบาที่เพิ่งหายจากโควิด -19 ส่วนทางฝั่งแบ็คขวาก็เลือกให้โอกาสทีโมธีฟูโซเมซ่าลงเล่นแทนอารอนวันบิสกาที่ยังไม่ฟิตพอส่วนปีกขวาก็เลือกใช้ดานิเอลเจมส์ก่อนเมสันกรีนวูดขณะที่คริสตัลพาเลซของรอยฮัสซันก็มาในระบบฟุตบอลอังกฤษแบบดั้งเดิม 4-4-2 เน้นกลางกับหลังแน่นๆแนวรุกก็ใช้ความเร็วคอยปั่นป่วนซึ่งความหวังก็ฝากไว้ที่วิลฟรีดซาฮากับจอร์แดนอายิวเริ่มเกมมาเพียงได้ 7 นาทีเกมของผีแดงก็ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันโดนเปิดซิงเสียแล้วเป็นจังหวะที่ปล่อยให้หลุดมาทางริมเส้นฝั่งซ้ายเปิดบอลยาวเข้ามาตรงกลางแนวรับแมนยูบังทางกันได้โง่เง่าเต่าต้นสุดท้ายก็ปล่อยให้อังตรอทาวเส้นวิ่งเข้ามายิงผ่านเส้นประตูเข้าไปง่ายๆส่งผลให้พาเลซบุกมานำตั้งแต่หัววันซึ่งหลังโดนนำนะครับผีแดงก็ดูจะกระเตื้องขึ้นเล็กน้อยพยายามประคับประคองบอลต่อไปขึ้นในแดนหน้าแต่ทว่ามันมีปัญหาตรงจังหวะสุดท้ายนี่แหละครับครองบอลได้มากกว่าพาเลซเยอะมากก็จริงแต่ก็ไม่ได้ยิงไม่รู้จะครองไปหาพ่อหาแม่อะไรครองบอลไปก็เคาะไปเคาะมาไม่เข้าทำกองหน้าอย่างมาซิยาวหรือแรดฟอร์ดแทบจะหายไปจากเกมเหมือนไม่ออกทีวีดูไปก็อารมณ์เสียไปซึ่งอยากจะตะโกนบอกจริงๆว่าฟุตบอลเนี่ยไม่มีคะแนนครองบอลในเฮียครึ่งหลังโซชานะครับก็โชว์ความฉลาดด้วยการถอดดานิเอลเจมส์ที่ไม่รู้เขวี้ยงฟอร์มตัวเองดีๆเมื่อช่วงต้นซีซั่นก่อนไปไว้ไหนหมดแล้วและก็ส่งเมสันกรีนวูดลงมาเล่นแทนซึ่งใช่จริงๆครับมึงควรส่งกรีนวูดลงเป็นตัวจริงเสียด้วยซ้ำแต่แม้ว่ารูปเกมจะดูดีขึ้นบุกได้กดดันมากขึ้นแต่ก็ยังตีเสมอไม่ได้สักที่สุดท้ายก็มาพลาดทำเสียจุดโทษซึ่งทีแรก DKR ก็อุตส่าห์ช่วยเซฟไว้ได้แล้วแต่ทว่าความแม่งโคตรซวย VAR ก็มาทำร้ายอีกหนเพราะมันจับภาพได้ว่า DKR ออกจากเส้นมาก่อนที่อายิวจะถึงบอลซึ่งมันก็ออกจริงแหละแต่มันแค่นิดเดียวนั่นทำให้พาเลซนะครับมีโอกาสได้สังหารจุดโทษอีกครั้งและคราวนี้ก็ปล่อยคนยิงเป็นฟิฟิซาฮาเด็กเก่าของผีแดงซึ่งก่อนหน้านี้เจอกัน9เกมนะครับซาฮาไม่เคยยิงได้แต่จุดโทษลูกนี้เจ้าตัวไม่พลาดซัดเข้าไปไม่เหลือมิหนำซ้ำพี่แกยังมายิงประตูดับฝันและตอกฝาลง 3-1 นาทีที่ 85 เมื่อพี่แกไม่ยิงทีมเก่ามานานพอยิงได้ทีก็ขอเบิ้ล2แม่งไปเลยซึ่งแพะรับบาปของเหล่าแฟนผีในเกมนี้นะครับผมไม่ต้องไปลำบากหากันให้เหนื่อยคว้าเพราะเด่นชัดเป็นสง่าอยู่คนเดียวนั่นคือวิกตอร์ลินเดเลฟแนวรับชาติสวีเดนที่คนสวีดิชตั้งฉายาเขาว่าไอซ์แมนแต่แฟนๆแมนยูเรียกเขาว่าไอสัตว์ซึ่งว่ากันตรงๆนะครับฟอร์มของลินเดเลฟเฮียมาแต่ไหนแต่ไรแล้วซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงยังได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงอยู่เรื่อยๆว่ากันตามตรงในฐานะแฟนผี เห็นคริส สมอลลิงลงเล่นยังรู้สึกดีกว่าไอลินเดเลิฟคนนี้ลงเสียอีกดักจังหวะมั่วซั่วลูกแรกก็ปล่อยให้คู่แข่งแหวกเข้ามาเปิดบอลง่ายๆลูก2ก็ทำเสียจุดโทษโง่ๆลูก3นี่ยิ่งชัดถึงบอลก่อนซาฮาแท้ๆแต่ปล่อยให้เขาแย่งบอลไปพลิกหนีมายิงได้ไอสัตว์มึงเป็นกองหลังจริงหรือเปล่าซึ่งคำถามที่เราควรคิดเหมือนกันนะครับก็คือคนทั้งโลกเห็นแฟนแมนยูทั้งโลกเห็นว่าลินเดเลิฟคือบ่อน้ำมันขนาดนี้ทีมที่ต้องการจะลุ้นแชมป์ไม่ควรมีกองหลังโง่ๆแบบนี้เป็นตัวหลักซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าทีมงานโค้ชเขาคิดได้อย่างไรที่ลงทุนซื้อแฮร์รี่แม็กไกวเป็นสถิติกองหลังแพงสุดในโลกแต่กลับเอามายืนข้างๆคนห่วยๆแบบนี้เจริญเถอะพ่อเอ้ยซึ่งมาถึงตรงนี้นะครับผมแฟนผีหลายคนคงคิดตรงกันว่าเกมนี้กล้องถ่ายทอดสดจับภาพไปที่เอ็ดวูดเวิร์ดหรือไอเฮียเอ็ดของเหล่าแฟนผีบ่อยมากในฐานะรองประธานบริหารของทีมที่มีหน้าที่ดูแลการซื้อขายนักเตะโดยตรงเชลซีทุ่มเงินไปเกือบ200ล้านปอนด์คว้าสตาร์ดังเข้ามาร่วมทีมมากมายแมนซิตี้อาร์เซนอลก็เสริมไปตั้งแต่เปิดซีซั่นใหม่ๆแล้วลิเวอร์พูลกับสเปอร์ก็ใช้เวลาแค่วันเดียวปิด big name ได้2คนส่วนผีแดงแมนยูทีมที่มีแฟนบอลล้นโลกขนาดนี้กลับหาแต่เงินเข้าคลังไม่คิดเสริมส้นตีนอะไรทั้งนั้นในเมื่อเห็นอยู่ว่าแนวรับแม่งเหี้ยเป็นแต่ไก่ปีกขวาก็แย่แม้จะมีกรีนวูดที่เติบโตขึ้นมาแต่ก็ยังยืนระยะอะไรไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นเกมนี้ลงมาเป็นตัวสำรองก็ไม่ได้สามารถเปลี่ยนเกมหรือสร้างความแตกต่างอะไรได้มากมายนักส่วนกองหน้าเหรอโอ้ยเราไม่มีหน้าเป้าสักตัวไอตัวที่มีอย่างอีกาโลกก็เก็บไว้เป็นตัวสำรองส่งลงเล่นตอนไม่ถึงละ10 นาทีสุดท้ายสนิมแม่งแดกขาจนวิ่งไม่ออกไปแล้วมั้งว่ากันตามตรงนะครับสภาพทีมตอนนี้แมนยูแม่งแย่มากไม่คู่ควรกับการพูดว่ากูจะกลับมาพังงาดคว้าแชมป์เหี้ยอะไรทั้งนั้นขุมกำลังตอนนี้แค่รักษาอันดับ4 top 4มึงยังยากเลยถ้าเอ็ดวูดเวิร์ดไม่ทำอะไรสักอย่างหรือมันคิดว่าดอนนี่ฟานเดอร์เบกคนเดียวมันพอจะช่วยทีมกลับมาคว้าแชมป์ได้บอกเลยว่าถ้ามึงคิดแบบนี้หาจุด 3-4 สักกระบอกแล้วก็ยิงตัวตายไปเลยหวังว่าสัปดาห์นี้เราจะได้เห็นดิวจาดอนซานโชต้องมาเพราะปัญหานี้มันชัดมากนั่นคือปีกขวาแดเนียลเจมลืมไปแล้วว่าฟุตบอลมันเล่นอย่างไรนึกว่าวิ่งพลัดส่วนกรีนวูดก็ไม่คงเส้นคงวาจบนัดอัปยศนี้แฟนผีก็ได้แต่หวังว่าเอ็ดวูดบทที่นั่งดูแหกตาดูเห็นเต็มตาอยู่ข้างสนามมึงจะตาสว่างสักทีว่าทีมนี้มันห่วยแตกและจะได้ซื้อตัวใหม่เข้ามาซึ่งไม่แน่นะครับนี่อาจจะเป็นข้อดีจุดเปลี่ยนของสโมสรแมนยูหรือจะเป็นจุดเริ่มต้นของการลงเหวก็เป็นได้และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราได้นะอันนี้มันมีความเป็นส่วนตัวด้วยถ้าหากว่าพากย์ไม่ถูกใจขออภัยจากใจจริงนะครับอารมณ์เสีย